ผมก็มาเจอคอกอีกแล้วนะครับผม สองคอกเลย อีกคอกหนึ่งอยู่ไกลนะครับ ถ้าจะตีต้องเดินลุยน้ำไปตี แต่คอกนี้คอกใหม่ ผมเพิ่งเห็นเหมือนกัน ใต้ใบบัวเนี่ย แม่น่าจะไม่ใหญ่หรอก นี่อยู่ตรงนี้เลย คอกน่าจะเพิ่งออกนะครับ ยังเล็กๆอยู่ ฝูงเล็กมาก กัดเลย กัดเลย โอ้โห ตีเข้าข้างคอกครับกัดเลย โอ้โห เลือดเต็มปาก กัดแร็พเตอร์ครับผม เงียบ ครับแล้ว กล้องกลับหัวเฉย นี่ครับ กัดแร็พเตอร์ครับผม ปลาแม่คอก เอ้า เดี๋ยวผมถ่ายกลับหัวอีกแล้ววะ <laughs> ผมไม่ได้ดูกล้องนะ หรือว่ามันถ่ายกลับหัวอีกแล้ว แร็พเตอร์ครับผม ไซส์สวยอยู่ หมายนาครับ คอกเหมือนเดิม โอเคครับผม ดูแต้มต่อไปครับ สุดยอดครับผม ผมไปตีปลากระสูบกลับมาครับ คอกออกมา คอกนี้มาจากไหนไม่รู้ งงแต่ไอ้คอกนี้มันมาไง ไม่เห็นนะ คอกนี้ยังไม่เห็นสักครั้งเลย เมื่อเช้าก็ไม่เห็น มาแต่ไหนก็ไม่รู้ เมื่อเช้าก็ตี3คอก คอกนี้ก็ตีแต่ว่ามันพาลูกมันออกไปนู่น ก็มาได้คอกหนึ่งตรงนี้ อีกคอกหนึ่งไปตีอยู่นู่น ก็พาลูกเข้าป่าหาย ลองเอากระดี่ดูนะ มันกัดกระดี่หรือเปล่า นี่เลย ลองจัดเต็มตัวใหญ่ก่อนเลย เหยื่อใต้น้ำผมก็มี นี่แม่จิบด้วย แม่จิบซะด้วย แม่จิบซะด้วย จิบคู่เลย จิบคู่เลยเหรอ จิบคู่เลยใช่ไหม นั่นไง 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 จิบคู่เหรอ นั่นไง จิบคู่เหรอ จิบคู่เหรอ ใหญ่ด้วย จิบคู่เหรอ เป็นไง จิบคู่ เรียบร้อยครับเหยื่อใต้น้ำ กระดี่จัดเต็มครับ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ น้ำหนักน่าจะ 11.5 กรัมนะ ถ้าผมจำไม่ผิด เรียบร้อยครับ เป็นไง ไซส์สวยด้วย ครึ่งโลครับ ครึ่งโลกว่าๆปากฉีก ติดขอบปากพอดี นะครับ หัวใหญ่มาก มันไม่ครึ่งโลแล้วมั้งเนี่ย น่าจะ 6-7 ขีดเลยครับตัวนี้ ใหญ่จัด ลองดูคู่มันครับ คอกนี้แหละผมตามมา2 วัน วันแรกมันออกใหม่ๆ มีพี่คนหนึ่งเขามาเขาเขียดมาตีนะครับ กัดเขียดเขา วัดทีนี้ ก็ยื้อมาแล้วแหละ คือพี่เขาเดินไปตีข้างล่างนะครับ ไม่มี gripper ไง ก็ไปจับนะครับ หลุด ไม่ได้กินครับ ไม่รู้ตัวไหนน่าจะตัวนี้มั้ง ลองดูต่อ